สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องส่องดาวฟังดวง เราจะพาทุกท่านเข้าสู่พลังของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ผู้ที่เปรียบได้กับพลังแห่งกรรม ชะตา และการพลิกฟื้น ดวงจิตที่เข้มแข็งที่สุดในบรรดาทั้ง 7 วัน ลักษณะทั่วไปของคนวันเสาร์ คนวันเสาร์มีพื้นดวงที่แฝงด้วยพลังของความอดทน และโชคชะตา คุณคือผู้ที่แบกรับบางสิ่งบางอย่างไว้ตั้งแต่ต้นทางชีวิต ชีวิตคุณจึงอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ในความยากนั้น คุณกลับแข็งแกร่งเกินใคร คุณมีจิตใจนักสู้ ไม่ถอยง่าย และมีเสน่ห์แบบลึกลับ ใครที่รู้จักคุณลึกกอกจะรู้ว่าคุณคือภูเขาที่เคลื่อนไหวไม่ได้ จุดแข็ง มีวินัย เข้มแข็ง อดทน เข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง จุดอ่อน ระวังคิดลบเกินไป เก็บทุกอย่างไว้คนเดียว การงานของคนวันเสาร์ คุณคือสายสร้างจากศูนย์ และเชื่อในผลลัพธ์จากการลงมือทำจริง ไม่หวังโชค ไม่ฝากดวง แต่จะมุ่งมั่นไปด้วยตนเอง เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความอดทน เช่นงานวิศวกรรม โครงสร้าง ระบบ งานราชการ กฎหมาย ความมั่นคง หรืองานที่มีระเบียบวินัย เช่นการเงิน ธุรกิจหนักๆ หากคุณเข้าสู่จุดที่มั่นคงแล้ว ไม่มีอะไรมาหยุดความก้าวหน้าได้ การเงินของคนวันเสาร์ คุณสามารถเก็บเงินได้ดี เพราะรู้จักคุณค่าของเงิน แต่ระวังความเครียดจากความไม่มั่นคงทางใจ อาจทำให้ใช้เงินแก้ปัญหาชั่วคราว คุณมีวาสนาได้เงินแบบช้าแต่แน่น ลงทุนในระยะยาวจะดีกว่าการหวังรวยเร็ว ความรักของคนวันเสาร์ คุณมีความรักที่ลึก เงียบ แต่มั่นคง ไม่แสดงออกมากนัก แต่หากรักแล้ว คุณจะอยู่ข้างเขาเสมอ ความรักของคุณอาจเริ่มต้นช้าหรือมีอุปสรรค แต่หากผ่านพ้นแล้ว จะกลายเป็นรักที่มั่นคงที่สุด คำเตือน อย่าเก็บปัญหาทุกอย่างไว้คนเดียว บางครั้งคนรักของคุณแค่อยากฟัง ไม่ได้ต้องการให้คุณแก้ สุขภาพของคนวันเสาร์ คุณมีร่างกายแข็งแรงแต่ใจอาจอ่อนล้า ควรดูแลสุขภาพจิตให้เท่ากับร่างกาย มีแนวโน้มเกี่ยวกับกระดูก เส้นเอ็น หรือหลัง ควรระวังการอยู่ในธรรมชาติ หรือนั่งสมาธิ จะช่วยเปิดพลังใจคุณ คำแนะนำประจำชีวิต ความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่จงรู้ว่า แม้หินจะแข็ง ก็ต้องมีมุมให้น้ำไหลผ่าน อย่ากลัวการเปิดใจ เพราะการเยียวยา เริ่มจากความเข้าใจ ขอบคุณที่รับชมคำพยากรณ์จากพลังดวงของคนวันเสาร์ หากคุณคือคนที่สู้ด้วยหัวใจ และก้าวต่ออย่างเงียบๆ ขอให้คลิปนี้เป็นแสงสว่างให้คุณในวันที่เหนื่อย อย่าลืมกดติดตามส่องดาวฟังดวง